สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรักรัคชีรีนะคะ ทางช่องทาง YouTube อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เห็นรักแต่งหน้าเต็มแบบนี้แต่ผิวยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาเสกงานผิวไปพร้อมๆกันเลยค่ะอ่ะ เนื่องด้วยนะคะ ความที่นี่อีกแล้วนะคะ สิวบุกค่ะเพื่อนๆ ก็คือใส่แมสสองชั้นกลัวมากออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปตลาดอะไรเงี้ยเราก็ใส่แมสสองชั้น แล้วก็สิวก็ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ความจริงรักเคยทำวิธีแก้แล้วสำหรับการใช้สกินแคร์สามสิบวันทำให้สิวหายได้ ติ้ง อันนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถตามไปดูกันได้ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าค่ะ นั่นก็คือ สิบห้า นาทีผิวกริบแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูกันเลยว่ารักจะทำยังไงค่ะ เมื่อคืนนะคะ รักรู้ว่าวันนี้เราจะทำคอนเทนต์งานผิว ดังนั้นสิ่งที่รักทาไปเมื่อคืนทำให้ผิวแบบชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Oriental Princess Red Natural Whitening and Firming Phenomenon Night Moisturizer ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วอะคือเซอร์ไพรส์มากนะ คือรักไม่คิดว่าทาง Oriental Princess อะเขาจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ค่ะ ด้วยความที่เนื้อของเขาเนี่ยไม่หนักผิวเลย แต่ว่าคือด้วยความที่รักเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องบำรุงเป็นพิเศษในตอนกลางคืนแล้วสิ่งที่รักใช้อ่ะคือไม่ผิดหวังเลยค่ะ นั่นก็คือครีมตัวนี้นะคะ เป็น Advanced Red Spear Complex ค่ะ ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใส แล้วก็เต่งตึงกระชับมาก เพื่อนๆจะเห็นว่าหลังจากทาทันทีนะคะ คือผิวมันอิ่มฟูมากๆเลยอ่ะ ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะ เอาใหม่ เหนียวหนึบหนับ เฮ้ย เหนียวเหนอะหนะ ถูกแล้ว ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคนคือนอนสบายมากนะคะ ตื่นมาก็คือผิวเฟรชมากเลยค่ะ นี่ ได้งานผิวประมาณนี้นะคะก็รู้สึกพอใจเลยแหละ เดี๋ยวเราไปลงงานผิวกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ น้องคนนี้เลยค่ะ Red Natural Whitening and Firming Phenomenon นะคะ Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกค่ะ เนื้อของเขานะคะ โอเคมากๆเลย เดี๋ยวจะแอบบีบหลังมือให้ดูก่อนนะคะ เนื้อปังมาก เกลี่ยง่ายนะคะ แต่ปกปิดนะทุกคน งานผิววันนี้เราจะไม่ลงคอนซีลเลอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้รองพื้นตัวนี้แล้ว เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะว่าหน้าด้านหนึ่งทาแล้วกับอีกด้านหนึ่งยังไม่ได้ทา แล้วก็เทียบให้ดูอีกว่าด้านหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ตัวฟองน้ำ อีกด้านหนึ่งเราจะใช้แปรงค่ะ เราให้ดูฟองน้ำที่เราจะใช้นะคะ ฟองน้ำน้องคนนี้ก็คือจะเป็นของ Oriental Princess เช่นกันนะคะ แต่ว่า ความพิเศษของเขาคือหัวเขาจะเป็นแบบตัดแบบนี้ค่ะ คือมันใช้ดีมาก เพราะว่าเวลาเราใช้เข้าไปกับผิวหน้าอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคือมันเข้ากับรูปหน้าได้ดีนะคะ คือเขาไม่ได้กลมหมดนะคะ แล้วก็เวลาแบบเนี่ยเข้าไปที่ซอกจมูกอะไรเงี้ย มันจะแบบ blend ได้ดีมาก วิธีการใช้นะคะ ก็คือสามารถเอาไปชุบน้ำได้ หรือใช้สเปรย์ฉีดนะคะ ในการ blend เนื้อรองพื้นเนี่ยจะทำได้ดีมากกว่านะคะ แล้วเราก็ใช้ทิชชู่ซับค่ะ เราจะทารองพื้นด้านนี้นะ สีที่รักใช้นะคะ ชื่อสีว่า Light Beige นะ คือบีบมาที่มือก่อน แล้วก็ blend ให้อุณหภูมิเรากับอุณหภูมิรองพื้นอะให้มันแบบละลายก่อน เนื้อเขาจะเป็นแบบ liquid นะคะ เป็นน้ำๆอะเกลี่ยง่าย ลืมบอกไปว่ารองพื้นตัวนี้คนผิวมันหน้ามันสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขาคุมมันถึง สิบสอง ชั่วโมงเลย เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ด้านขวาเนี่ยคือด้านที่เราทารองพื้นแล้ว ส่วนด้านซ้ายเนี่ยยังไม่ได้ทานะคะ เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆ อ่ะ อันนี้ overall ด้านนี้คือทาแล้ว เนียนนะว่าไม่ได้ ดูสิ เออกำลังพอดีนะคะ ใต้ตาก็คือกลบมิดนะคะ ไม่ง้อคอนซีลเลอร์ ต่อมาเดี๋ยวเราจะลองงานผิว โดยใช้แปรงบ้างนะคะ แปรงลงรองพื้นโดยเฉพาะสำหรับใครที่ผิวค่อนข้างที่จะคล้ำเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยนะ เพราะว่าความจริงแล้วรองพื้นน้องคนนี้นะคะ เขาออกมาถึง หก เฉดสี แล้วก็ทั้ง หก เฉดสีเนี่ยเอาจริงๆเข้ากับโซนสีผิวของคนเอเชียทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยขาวอมชมพูหรือว่าผิวสองสีก็มีสีสำหรับทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพสวอชให้ดูแล้วกันนะคะ ต่อมาอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะใช้แปรงลงรองพื้นลงนะคะ เรามาลงให้ดูนะคะสำหรับด้านที่ยังไม่ได้ลงรองพื้น อืม คือรักอะใช้แปรงลงรองพื้นของหลายยี่ห้อมากนะ แต่รักรู้สึกว่าของ Oriental Princess คือมันไม่กินเนื้อรองพื้นเลย และปกติแล้วแปรงลงรองพื้นมันจะแบบเนื้อเนื้อตรงนี้มันจะแน่นมากจนทำให้เวลาเกลี่ยเกลี่ยยาก แต่อันนี้คือขนเขาไม่ได้แน่นขนาดนั้นอะแล้วเวลาเกลี่ยคือเกลี่ยง่ายมาก แต่ว่าในเรื่องของความ ซอกแซกซอกซอนเข้าไปบริเวณตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าใช้เป็นฟองน้ำจะเข้าง่ายกว่า มันได้มุมมากกว่าเห็นปะอย่างเงี้ย ความต่างอะตอนเนี้ยที่ลงฟองน้ำอะ จะได้งานผิวที่แบบผิว มากๆนะคะ แบบออกงานได้เลยอะส่วนแปรงลงรองพื้นอะ everyday use ได้ อันนี้คือด้านของการลงแปรงนะคะ ใครชอบงานผิวเบาๆ ดูไม่หนาไม่หนักอ่ะก็ใช้แปรงไป ใครชอบงานผิวกริบๆเลยนะ แบบผิวสวยกริบเลย แบบเก็บทุกมุม ก็ฟองน้ำค่ะ หลังจากลงงานผิวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้ผิวของเรานะคะ กริบมากที่สุดในวันนี้ แล้วก็เลยใช้ตัวนี้เลยค่ะ Natural Whitening and Firming Phenomenon Foundation Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สามบวกค่ะ ข้างในเปิดขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นตัวเป็นพัฟที่เขาให้มานะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ควบคู่กับแป้งได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้งานผิวแน่นๆนะคะ หรือวันไหนที่เราต้องการแบบคือไม่ได้ทารองพื้น แต่ว่าจะทาแป้งผสมรองพื้นเลยก็ได้นะคะ เราจะใช้ควบคู่กับน้องแปรงค่ะ ซึ่งเป็นแปรงที่ไว้สำหรับทาแป้งนะคะ วิธีสังเกตแปรงที่ไว้สำหรับทาแป้งเนี่ย หัวเขาจะเป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ค่ะทุกคน คือเขาจะช่วยทำให้เวลาเราทาแป้งผสมรองพื้นไปแล้วเนี่ย เกาะกับผิวดีมาก และไม่ทำให้มันดูหนา ไม่ทำให้มันดูแบบ เออ ดูเยอะจนเกินไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผิวก็ยังจะกริบเหมือนเดิมนะคะ สำหรับรองพื้นและแป้งนะคะของ Oriental Princess รุ่นนี้นะคะ เขาเป็นนวัตกรรม แล้วก็มีส่วนผสมที่เป็นลิขสิทธิ์พิเศษนะคะ ของ Oriental Princess นั่นก็คือ Advanced Respire Complex นั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้ผิวไม่แคลกระหว่างวัน บำรุงในตัวทำให้ผิวขาวกระจ่างใส เขาบอกว่าเหมือนการทาสกินแคร์ไปในตัวค่ะ แต่ว่าเป็นการแต่งหน้า นี่เราก็ไป shading กรอบหน้ามาแล้วนะคะโอเค ต่อมานะคะสำหรับลิปนะคะ ตัวนี้เป็น Oriental Princess Red นะคะ Natural Whitening and Firming Phenomenon Matte Lipstick นะคะ สีที่รักใช้เนี่ยก็คือเบอร์ ศูนย์สาม Camellia ค่ะ ในคอลเลกชันนี้นะคะ จะเป็นสีโทนแดงหมดเลย สีที่รักเลือกใช้เนี่ยจะเป็นแดงออกแบบส้มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้วยลุคการแต่งหน้าวันนี้ด้วยแหละ เราอยากได้ความอมส้มนะคะ จะดูแบบเรียบหรูสง่าสวยหรูอ่ะว่าไป อันนี้ก็แน่นอนนะคะ เหมือนกับ สอง ตัวแรกเลย สอง ตัวแรกที่ใช้เนี่ยเป็นรองพื้นกับแป้งสกินแคร์ใช่ปะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลิปสกินแคร์เหมือนกันค่ะ เขาก็ผสมสารสกัดนะคะ ที่บำรุงปาก เป็นลิปเนื้อ matte นะคะ ที่ไม่ทำให้ปากแห้งลอกค่ะ คือเห็นสีสวยแบบนี้นะ ไม่ใช่ราคาแพงนะทุกคน เอาจริงๆอะตั้งแต่ที่รักใช้มาเลยนะคะ คืออย่างแป้งเนี่ยราคา หกร้อยสามสิบห้า บาท แล้วก็รองพื้น หกร้อยสี่สิบห้า บาท เอ้ย แล้วก็ลิป สามร้อยเก้าสิบห้า บาท อะไรจะขนาดนั้นนะคะ คือเป็นหลักร้อยมากๆ แล้วก็แต่ลุคเนี่ย โอ้โห แพงมากเลยนะ สวยหรูดูแพงมากนะ complete look ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรักจะ insert คลิปในการซับมันให้ดูนะคะ ว่าผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงแล้วเนี่ยเขาคุมมันจริงหรือเปล่า แล้วก็ผิวหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มีหลุดไหมมีคราบไหม โอเค เดี๋ยวก็ตามไปดูเลยอีก สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ทุกคนคะ ผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงแล้วค่ะ ตะกี้นะคะเพื่อนๆ รักแอบซับมัน คือ ด้วยความที่เอาจริงๆอ่ะรักไม่ได้หน้ามันขนาดนั้นอยู่แล้วนะคะ แต่จะมีบางบริเวณแค่บริเวณแบบหน้าแก้มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จมูกนิดเดียวนะคะ มันแค่นี้ให้ดู ซับให้ดูเพิ่ม เนี่ย นิดเดียว สรุปว่าปังมากนะคะ แล้วก็เป็นรองพื้นที่ราคาหลักร้อย แต่คุณภาพหลายพันจริงๆนะคะ เพราะว่าสำหรับลุคนี้เนี่ยรักไม่เสียเงินกับการใช้คอนซีลเลอร์เลย ใช้แค่รองพื้นกับแป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็จะได้งานผิวกริบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลิปก็สวยค่ะ อืม สีสวยมาก อืม ในราคาหลักร้อยเช่นกันนะคะ โอเค สรุปนั่นก็คือมันผ่านผ่านมากๆนะคะสำหรับ สาม ตัวนี้ของ Oriental Princess อ้อ สี่ ตัวเลยสิ เป็นตัวบำรุงก่อนที่รักจะมาแต่งหน้าลุคนี้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการช่วยการตัดสินใจซื้อนะคะ รองพื้นดีๆสักอันหนึ่งที่ช่วยคุมมัน แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเป็นงานผิวจริงๆกริบๆแบบนี้เลยค่ะ โอเค วันนี้รักลาแค่นี้นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับลุคนี้ ใครที่อยากให้รักสอนแต่งตาลุคนี้นะคะ คอมเมนต์มาเดี๋ยวมาสอนนะคะ เฉียวๆจ้า โอเค บาย